ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ Walmart เขาได้ประกาศเปิดตัว E-Commerce รูปแบบใหม่ผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Walmart Discover ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ในเกม Roblox นะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเล่น หรือว่าไปทดลองไอเทมภายในร้านค้าดิจิทัลแห่งนี้ได้ รวมถึงสามารถจะสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะได้รับทั้งในรูปแบบที่เป็นไอเทมในเกม และก็ไอเทมในชีวิตจริงนะครับ ที่มันจะส่งมาถึงบ้าน Walmart นะครับเขาเข้ามาปรากฏตัวอยู่ในเกมอย่าง Roblox เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่กลุ่ม Gen Z และก็ Gen Alpha อยู่แล้วนะครับ การ collaboration ร่วมกันระหว่าง Walmart กับ Roblox นะครับเขาจึงมองว่ามันเป็น New Way of E-Commerce ครับ หรือว่าเป็นการช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ เพื่อให้มันมีความใกล้ชิดกับไลฟ์สไตล์ของคนใน Generation ใหม่มากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมไทยศิลภพและนี่คือ The Generation นะครับ เพราะผมเชื่อว่าเกมจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อบันเทิงชิ้นหนึ่งอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเกมกำลังจะมาเปลี่ยนแปลงโลกของพวกเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจะกลายมาเป็นโซเชียลมีเดียที่คน Generation ใหม่เลือกใช้ครับ เลยเป็นที่มาที่ว่าวันนี้นะครับจะนำเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกม หรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับมันก็ได้มีข่าวตัวหนึ่งออกมาในวงการเกมนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียว ข่าวนี้นะครับมันเป็นข่าวการเปิดตัวร้านค้าดิจิตอลของ Walmart ในเกม Roblox ครับอ่ามันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนเล่นเกมอยู่แล้วนะครับหรือว่าเป็นสาวก Roblox ผ่านมาเห็นข่าวนี้เนี่ยผมว่าต้องร้องว้าวกันแน่ๆเพราะว่าสิ่งที่น่าสนใจของมันนะครับก็คือร้านค้าดิจิตอลของ Walmart อันนี้มันไม่เพียงแค่ให้เราเข้าไปกดซื้อสินค้าภายในเกมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะได้รับสินค้าที่เรากดซื้อไปมาส่งถึงหน้าบ้านของพวกเราในชีวิตจริงอีกด้วยครับฟังดูเป็นเรื่องน่าสนใจมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันแปลว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในเกม Roblox นะครับและเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของ Walmart เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อของใช้ทั่วๆไปแล้วก็นั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยนะครับก็จะเหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยเข้าไปช้อปปิ้งผ่านแพลตฟอร์ม E-commerce พวก Shopee Lazada พวกนี้เลยแต่ว่าการ collaboration ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับหรือว่ามันจะส่งผลกระทบต่อโลกของการตลาดของพวกเรายังไงบ้างวันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะรู้จักเกมที่ชื่อว่า Roblox กันดีอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดพูดคำว่า Walmart เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนนะครับที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนหรือว่าไม่เคยเห็นผ่านตากันมาเลย ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าในประเทศไทยของเรานะครับไม่ได้มี Walmart นั่นเอง Walmart นะครับเป็นร้านค้าปลีกชั้นนำในต่างประเทศนะครับ โดยที่จุดเริ่มต้นของพวกเขาเนี่ยก็เริ่มมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มขยายไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลก ถ้าอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ Walmart ในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นพวกอ่า Big C Lotus อะไรพวกนี้นะครับ ที่จะเน้นไปที่การขายของชำ ขายของกินหรือว่าของใช้ในบ้านทั่วๆไป สถิติจากทาง start dot io นะครับ พบว่ากลุ่มลูกค้าของ Walmart มักจะเป็นชนชั้นกลางที่อาศัยอยู่ในชนบทนะครับ รวมถึงทาง Business Insider เขาก็ระบุไว้ด้วยว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของทาง Walmart เป็นเพศหญิงที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบแปด ปีที่แต่งงานแล้วด้วยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่ตามชานเมือง โดยที่จะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง แปดหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับ ตัวเลขรายได้ตัวเลขนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นคนชนชั้นกลางที่ค่อนไปทางสูงเลยนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์หลังจากการแพร่ระบาดของโรคนะครับ ความนิยมของการช้อปปิ้งออนไลน์ รวมถึงการเข้ามาครองตลาดของกลุ่มคน Gen Z เนี่ย มันส่งผลให้ Walmart นะครับ เขาต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยายกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดในยุคแห่งความไม่แน่นอนแห่งนี้ให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่นะครับ ที่เราจะเห็นร้านค้าปลีกชั้นนำระดับโลกอย่าง Walmart เนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมเกมนะครับ หรือว่าเข้ามาอยู่ในเกม Roblox นั่นเอง หลังจากช่วงโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็กระแสของ Metaverse ที่มันมาแรงมากๆในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันทำให้ธุรกิจมากมายนะครับ เริ่มที่จะเห็นความสำคัญของโลกเสมือนจริง และก็ต้องการที่จะสร้างนะครับ หรือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกเสมือนจริงแห่งนี้ให้ได้ไวที่สุดนะครับ หรือว่าให้ได้ก่อนคนอื่นนั่นเอง เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปครองใจกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มผู้บริโภคก่อนแบรนด์อื่นๆ Walmart นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจเหล่านี้เช่นเดียวกัน และหลังจากการทดลองตลาด Metaverse มาสักพักใหญ่ๆนะครับ ในที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง Walmart เขาก็ได้มีโลกเสมือนจริงเป็นของตัวเองสักที ผ่านเซิร์ฟเวอร์ในเกม Roblox นะครับ ที่มีชื่อว่า Walmart Land และก็ Universe of Play โดยเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องเป็น Roblox นะครับ มันก็เป็นเพราะว่าเด็กๆหลายร้อยล้านคนทั่วโลกเนี่ย ต่างก็ใช้เวลาอยู่ในแพลตฟอร์ม หรือว่าเกม Roblox แห่งนี้นั่นเองครับซึ่งในตอนนั้นนะครับ Roblox มี Active User อยู่ราวๆสัก ห้าสิบสองจุดสอง ล้านคนต่อวันนะครับ แถม หนึ่งในสี่ ของจำนวนผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยยังมีอายุไม่ถึง สิบสาม ปีด้วยซ้ำ ก็คือถือว่าเป็นเด็กมากๆนะครับ ส่วนในปัจจุบันเนี้ยผู้ใช้รายวันของ Roblox นะครับ ก็แตะไปที่ เจ็ดสิบ ล้านคนเรียบร้อยแล้ว Walmart นะครับ เขาเข้ามาปรากฏตัวอยู่ในเกมอย่าง Roblox เพราะว่าเขาตั้งใจที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายไปที่กลุ่ม Gen Z และก็ Gen Alpha อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถือเป็นกลุ่มผู้เล่นหลักของเกม Roblox เลยอย่างตัว Walmart Land เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนสวนสนุกนะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีเครื่องเล่นมากมาย มีร้านค้าที่ให้เราเนี่ยเข้ามาช้อปปิ้งสินค้าในโลกเสมือนได้นะครับ หรือว่าบางทีก็จะมีพื้นที่ที่จัดเอาไว้ทำอีเวนต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ประกวดแฟชั่น หรือว่าอีเวนต์คอนเสิร์ตก็ตาม ส่วนตัว Universe of Play นะครับ มันจะเป็นเหมือนดินแดนสำหรับเกมเมอร์รุ่นจิ๋วลงมานิดหนึ่งนะครับ โดยจะมีไอเทมที่เป็นของเล่นสำหรับเด็กๆ มีมินิเกมให้เด็กๆเนี่ยได้เข้ามาเล่นสนุกสนานกันนะครับ และก็จะมีพวกรายการทีวีเกี่ยวกับเด็กด้วย เพราะฉะนั้น Walmart นะครับจึงถือเป็นร้านค้าปลีกรายแรกๆของโลก ที่เริ่มทำการตลาดในลักษณะของ Metaverse ผ่านเกม Roblox ครับ และในวันนี้นะครับการตลาดของ Walmart ก็ได้ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าแค่เรากดซื้อของภายในเซิร์ฟเวอร์ของ Walmart เราก็จะได้รับสินค้าชิ้นนั้นนะครับ ส่งตรงมาถึงหน้าบ้านของพวกเราในชีวิตจริงด้วย ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ Walmart เขาได้ประกาศเปิดตัว E-Commerce รูปแบบใหม่ผ่านทางเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Walmart Discover ครับ
Introducing a Roblox community first. Real-world items from Walmart with free virtual twins by creators, directly in Roblox.
ซึ่งเป็นหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ในเกม Roblox นะครับ โดยที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเล่น สามารถที่จะเข้าไปสำรวจนะครับ หรือว่าไปทดลองไอเทมภายในร้านค้าดิจิทัลแห่งนี้ได้ รวมถึงสามารถจะสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะได้รับทั้งในรูปแบบที่เป็นไอเทมในเกม แล้วก็ไอเทมในชีวิตจริงนะครับ ที่มันจะส่งมาถึงบ้าน หน้าตาของระบบเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน Virtual พี ซี ในเกมนะครับ ที่มีหน้าตาเป็นเว็บไซต์ Walmart โดยการชำระเงินต่างๆนะครับ จะทำผ่าน Walmart เอ พี ไอ ซึ่งรับรองได้เลยว่าการทำธุรกรรมออนไลน์อันนี้นะครับมีความปลอดภัย และเพื่อที่จะยกระดับประสบการณ์ E-Commerce ให้มันไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ Walmart เขายังจับมือร่วมกับ Creator Roblox อีก สาม คนด้วยกันครับ คนแรกก็คือ Sarabxlla นะครับ คนที่ สอง ก็คือ เอ็ม ดี สิบเจ็ด อาร์ บี แอล เอ็กซ์ แล้วก็คนสุดท้ายก็คือ Junozy ครับ ถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาจับมือร่วมกับ Creator เหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Walmart ให้เป็นเวอร์ชั่นของ Roblox โดยเฉพาะครับ ต้องบอกว่าระบบตัวนี้นะครับยังเป็นแบบ Pilot อยู่นะครับ หรือว่าเป็นแบบว่าโปรแกรมนำร่องนั่นแหละ ที่มันจะเข้ามาทดลองแล้วก็มาใช้ในประเทศสหรัฐอเมริกาถึงช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ ผู้ใช้งานที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ จะมีสิทธิ์ซื้อสินค้าในร้านค้าดิจิทัลของ Walmart ซึ่งในระหว่างช่วง Pilot นี้นะครับ รายได้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของทาง Walmart ครับ ก็คือยังไม่ได้มีการตกลงแบ่งส่วนแบ่งรายได้จากทางฝั่งอื่นๆนะครับ แต่ว่าทาง Roblox นะครับเขาก็ยังออกมาเปิดเผยด้วยว่าการทดสอบในครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นก้าวสำคัญของ community ในอนาคต เป้าหมายในช่วง Pilot นะครับจะมุ่งเน้นไปที่การรวบรวม feedback จากผู้ใช้งาน รวมถึงการทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ และก็เรียนรู้ไปด้วยว่า Gen Z ชอบเลือกซื้อสินค้าประเภทไหนนะครับ เพื่อที่จะเป็นการคัดเลือกประเภทของสินค้าแล้วก็แบรนด์ที่จะเข้ามาอยู่ในเกมของพวกเขาครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดร้านขายของนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าเป็นออฟไลน์ก็ตามเนี่ย ส่วนมากเราก็มักจะนั่งรอให้ลูกค้าเขาเดินเข้ามาหาเราเมื่อเขาต้องการจะซื้อถูกไหมครับ แต่ว่าการเอาตัวเองนะครับเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริง ที่มันเต็มไปด้วยเด็กๆที่ชอบความสนุกสนาน ชอบความคิดสร้างสรรค์นะครับ มันจึงทำให้ Walmart สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ง่าย และก็มีความใกล้ชิดกับลูกค้ามากกว่าเดิม อีกทั้งเรื่องของระบบเศรษฐกิจเสมือนใน Roblox นะครับ มีการทำธุรกรรมมากกว่า สี่พัน ล้านครั้ง ตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นับเป็นมูลค่าได้ราวๆสัก เจ็ดร้อย กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าธุรกิจไหนที่ใช้ Roblox เป็นช่องทางการตลาดนะครับ ก็แทบจะการันตีความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ในณวันนี้ ทั้งในแง่ของ awareness หรือว่าการสร้าง engagement ภายใน community ก็ตามนะครับ ที่มันจะกลายมาเป็น conversion ในอนาคต การร่วมมือกันของทั้งสองฝ่ายนะครับ มันเรียกว่าเป็นการทำการตลาดแบบ Omni Channel หรือว่าก็คือการนำโลกเสมือนจริงนะครับ กับโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมาผสานรวมไว้ด้วยกันอย่างไร้รอยต่อเลยอ่าถ้าเป็นสำหรับทางผู้บริโภคอย่างเรานะครับ มันก็ฟังดูเป็นเรื่องน่าสนุกน่าตื่นเต้นใช่ไหมครับ แถมยังสะดวกสบายอีกด้วย คือดูแล้วมันน่าจะเป็นการตลาดที่ถูกใจคนรุ่นใหม่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอีกแง่นึงเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้เล่นเกม เขาใช้เวลาอยู่ภายในเกม Roblox มากขึ้นกว่าเดิมด้วย สิ่งเหล่านี้นะครับเราอาจจะเรียกได้ว่าเป็น Gamify E-Commerce หรือว่าจะเรียกว่าเป็น Gamification ก็ไม่ผิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน Shopee หรือว่า Lazada เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีการใช้การเก็บแต้ม การสะสมแต้ม เพื่อเอามาแลกเป็นคูปองส่วนลด มาแลกเป็นของแถมต่างๆมากมายใช่ไหมครับ ซึ่งจุดนี้นะครับมันทำให้บางทีเราใช้เวลาอยู่ในแอปของพวกเขานานกว่าปกติ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ นอกจากนี้นะครับเทรนด์นี้เนี่ยมันยังสะท้อนให้เห็นถึงระบบนิเวศของแพลตฟอร์มแบบใหม่ด้วย ที่มันให้ทั้งหนึ่งเลยคือเรื่องของ service นะครับ ก็คือเช่นการทำธุรกรรม การสตรีมมิ่งนะครับ หรือว่าการที่มันกลายมาเป็นพื้นที่ที่คล้ายกับโซเชียลมีเดียที่มัน connect กับผู้คนทั่วโลกได้ สองนะครับก็คือเรื่องของคอนเทนต์เนื้อหาที่มันอาจจะรวมถึงพวกประสบการณ์แบบ Virtual ด้วยที่เราไม่สามารถจะหาได้จากที่อื่นนะครับ สามเลยก็คือ Product นะครับ ซึ่งมันก็จะมาจากสินค้าเสมือนจริงภายในเกมที่เราสามารถซื้อขายกันได้นี่แหละ รวมถึงพวกสกุลเงินดิจิตอลนะครับที่มันมีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง คือสามารถที่จะใช้ได้ทั้งในแล้วก็นอกแพลตฟอร์มเลย การ collaboration ร่วมกันระหว่าง Walmart กับ Roblox นะครับ สื่อต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาจึงมองว่ามันเป็น New Way of E-Commerce ครับ หรือว่าเป็นการช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ที่มันจะมาแปลงโฉมรูปแบบของเกมที่พวกเราเล่น รวมถึงบางทีนะครับมันอาจจะมาแปลงโฉมรูปแบบที่พวกเราช้อปปิ้งออนไลน์กันก็ได้นะครับเพื่อให้มันมีความใกล้ชิดกับไลฟ์สไตล์ของคนในเจเนอเรชันใหม่มากยิ่งขึ้นครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง The Generation กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเกม หรือว่าเรื่องราวที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ